สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปสู่เส้นทางการดูแลตัวเองที่จะเห็นผลลัพธ์ที่ดีขึ้นค่ะ
ในโลกที่เราอาศัยอยู่ทุกวันนี้ มลพิษทางอากาศได้กลายเป็นภัยคุกคามที่มองไม่เห็น แต่ส่งผลกระทบอย่างร้ายแรงต่อชีวิตประจำวันของเรา ทุกๆลมหายใจที่เราสูดเข้าไป ไม่ได้มีเพียงแค่อากาศบริสุทธิ์ แต่ยังปะปนไปด้วยฝุ่นละอองขนาดเล็กจิ๋ว ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แต่พร้อมที่จะแทรกซึมเข้าสู่ร่างกายของเราในทุกขณะ เมื่อสะสมไปนานเข้า สิ่งแปลกปลอมเหล่านี้จะส่งผลกระทบต่อระบบต่างๆ ภายในร่างกาย ก่อให้เกิดปัญหามากมายที่เราอาจไม่คาดคิด
รู้ไหม ผักผลไม้ที่ดูสดใสนั้น อาจเต็มไปด้วยสารพิษจากยาฆ่าแมลง เป็นอันตรายต่อคุณเป็นอย่างยิ่ง
ทานผักผลไม้ด้วยกันไหมคะ แต่อย่าลืมทาน Phyto S ด้วยนะคะสำคัญมาก หนูชอบทานผักผลไม้ แต่เราก็ไม่อาจหลีกเลี่ยงสารปนเปื้อนที่มากับผักผลไม้ เพราะตัวเราก็ไม่รู้หรอกว่า สิ่งที่เราทานไปนี้มีสารปนเปื้อนซึ่งเป็นอันตรายต่อสุขภาพเรามากน้อยแค่ไหน แม้บางคนไม่ทานผัก ไม่ทานผลไม้ แต่อาหารการกินอื่น ๆ ส่วนมากก็ผ่านการปรุงแต่งที่ไม่เป็นธรรมชาติแทบทุกอย่าง วิธีที่ดีที่สุด เราต้องทาน Phyto S เพื่อสุขภาพที่ดีของเราจ้ะ
สัญญาณที่ร่างกายกำลังบอกคุณว่า คุณต้องดีท็อกซ์แล้วนะ คุณมีอาการเหล่านี้หรือไม่ ท้องผูก มีกลิ่นปาก ผิวหมองคล้ำ ใบหน้ามีสิว มีกลิ่นตัว มีอาการภูมิแพ้ ท้องอืด ถ่ายยาก
Phyto S ดีท็อกซ์ล้างสารพิษ ฟื้นฟูสุขภาพ ลดพุง อยากมีหุ่นเป๊ะ อยากมีสุขภาพดี ลำไส้สะอาด ผิวใส ไร้สิว ต้องลอง Phyto S ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีท็อกซ์สูตรเข้มข้นจากธรรมชาติ เรามาฟังคนอื่นพูดถึง Phyto S บ้าง ว่าเขามีความคิดเห็นอย่างไร
สุขภาพที่ดีคือการลงทุนระยะยาว เป็นผลดีต่อสุขภาพและผิวพรรณ แนะนำ Phyto S ค่ะ
Phyto S เป็นของขวัญสำหรับทุกคนที่รักสุขภาพ
ที่เลือกดูแลตัวเองอย่างแท้จริง เพื่อให้มีสุขภาพที่ดี Phyto S ไม่ใช่แค่ดีท็อกซ์แต่มันคือของขวัญเพื่อสุขภาพที่คุณให้กับตัวเอง
เหนื่อยมาก ต้องลดพุงแล้วเรา วันนี้ต้องดื่ม Phyto S แล้ว อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะครับ อย่าให้พุงป่องเหมือนผมเด็ดขาด อ้วนแบบนี้ปัญหาสุขภาพเยอะครับ
แค่วันละซอง ก็พร้อมเปลี่ยนคุณให้สดใสขึ้นทุกวัน กับ Phyto S